รายการธรรมะชื่นบานวันศุกร์นี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าทำบุญให้ได้บุญ
ได้บุญสามช่วงนะคิดก่อนก่อนทำบุญก็ได้แล้วขณะกระทำก็ได้บุญลงมือทำ
ค่ะ
และทำแล้วจะไม่เสียดาย
ค่ะ
ก็ได้บุญเหมือนกันทุกคนทุกท่าน
ที่เขาพูดกันว่าการไปทำบุญเก้าวัดล่ะคะหลวงพี่
คนไทยชอบเลขเก้าฮะเป็นเลขมงคล
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวแม้แต่ทำวัดเดียวไปวัดสร้อยทองอย่างเดียวนี่ก็
ตัวเลขตัว ได้วัดเดียว
จบข่าว
ไปเก้าวัดบางทีเปลืองน้ำมันทำบุญตักบาตรสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาอันไหนได้บุญมากกว่ากันอยู่ที่เจตนาของผู้ทำ
อืม
อยากได้ดีไม่ทำดีนั่นมีมาก
ค่ะ
ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าคำหนอ
อ๋อ
อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลย
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานเป็นประจำทุกเช้าทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบนะคะ